อ ให้มันได้อย่างนี้ ไปครับผมสำหรับเกมนี้ครับผมแนะนำเลยเด้อ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาสคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาครับผมวันนี้อยู่กับเกมมาจองสองนะครับผมของค่าย pg ค่ายดีค่ายดังอีกแล้วจ้ามาครับผม วันนี้มีงบมาประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ไปครับผมขอเริ่มด้วยบังโอโอกันไปก่อนจ้าจังหวะนี้ หนึ่งร้อยกันไปเลยครับผมมา ไปครับผม จังหวะนี้ต้องขอไปแล้วครับผมมา มาดิเออไหลอยู่ ไหลอยู่เออสวยจัดครับผมมา ไม่เป็นไรครับผมมา ไปกันต่อ ไปกันต่อดิครับวายมาสวยจังหวะนี้เต็มหน้าไปดิครับมา วายมาอยู่แถวกลางอือหือไม่มีครับผม ไปครับผมไปกันต่อครับผม อย่าไปท้อนะครับผมเราเป็นสิ่งนักบิดอยู่แล้วครับผมมา ไปครับผมวายมา อือหือไม่มีตัวไหนเข้าเลยครับผมมา ไป ไปดิเอ้ยเข้า scatter scatter ว่าไงจ๊ะว่าไง ว่าไงจ๊ะโอ้โหข้ามหน้าข้ามตาไปเลยจังหวะเมื่อกี้ เสียใจว่าเออวายมาสวย อือหือไม่ต่อวะไม่ต่อเนื่องกันเลย ไปครับผมมา ว่าไง ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะโอ้โหไม่เป็นไรครับผม มันเคี่ยวแล้วผมต้องจัดแล้วผมมา ขอแบบ speed อะจึกจึกเออสวย มาดิอืมไม่ไหลวะเออมาวายมาสวยเต็มหน้า จึง เออวายมาอีกจึงอือหือวายมาสวยเออวายมาเออ โอ้โหไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้กำไรเรามาล้วนๆแล้วจ้า ไปครับผม จังหวะนี้ว่าไงครับท่านผู้ชมครับอือหือ เต็มตรึงครับผม ของแท้อยู่เด้อ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะผมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ด้วยยิ่งดีครับผมอยากเห็นผมเล่นเกมไหนครับผมคอมเมนต์กันมาเลยครับผมอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ไปครับผมไปกันต่อกับอีกหกครับผมมา ไปดิไปดิไปดิเออสวย ไว้มาสวยครับผมจังหวะนี้ไหลไปดิเออไว้มาเออ ว่าไงต่อเออนี่แหละ อืมไม่เป็นไรครับผม สองพัน นะผมมา สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะผมเลขสวยครับผมสองสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะผม ไปไปไปดิ หืมมันเครียดครับผมอย่างนี้ต้องขยับอีกนิดนึงครับผมมา ไป
东边一点红。
ไปกันต่อเอ้ยไม่มาว่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะ มาอยู่เด้อไปดิ เอ้ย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 โอ้โหอืมมาวายมาสวย สวยจัดมา อือหือไปไป หมั่นใจผมมาเออนี่แหละหมุนมือแตกดีจัดไอ้สองพันมาไหลไปดิ ของแท้เออให้มันได้อย่างนี้ ไปครับผมสำหรับเกมนี้ครับผมแนะนำเลยเด้อใครอยากติดตามก็ตามได้นะครับผมมา ไปกันต่อไปกันต่อไหลกันไปยาวๆครับผม กับ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับผมมา ไปดีครับผม super mega ไปแล้วครับผม ไหลต่อเนื่องกันไปเลยนะจ๊ะ ไหลไปดีเออของแท้ครับผมมา ไปครับผมอีกนิดนึงแล้วกันนะผมมาเออนี่แหละไว้มาสวย ว่าไงครับผมอืมไม่มาว่ะไม่เป็นไรครับผมไป scatter ยังไม่เข้าเลยนะเว้ยเอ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 อสวย สวยอยู่เด้อสวยอยู่เด้อ ไปดิอือไม่ไหลว่ะ เอาไงดีอืม ว่าจังไดละคนงามเออนี่แหละมาไว้มาสวย ไปดิอือไม่เป็นไรครับผม ขอหมุนแบบเบ็ดสามร้อยสักสองหมุนแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ้ามา วายไปดี มาดีเออ มาอีกสุดท้ายมาเออสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับผมวันนี้เราได้กำไรมาแล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ